เกลือจับเกลือ เห็นบ่ เออ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่ <laughs> นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง จับแม่ตาว มันมาน่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ เออ เฮ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ เห็นบ่ อ๋อมันลอยน้ำมันลอยน้ำ
เ
จับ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  เต็มที่สองนี่นี่นี่ ว้าวพี่น้องเอ้ยเอามัน จับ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  ได้ไหมวะ โอ้ได้สามตัวเลยพี่น้องเอ้ย
รวมแตกโอ้ถัง
แก่หนังมูก็ต้องเทแก จับจับจับสวยสวยเพียนองเบื้องก่อนตาม เห็นบ่ โอ้คางคกเด้อกบมะระได้เลยเนี่ย
น้อง
กบปักคูดเนี่ยนี่นะ เตรียมที่ซีมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ไปการขบการปูเด้อเฮ้ยปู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 ไปจับมันเลยตาตาตา จับ
จุ๊บหนักตกตีไหม
เก๊ก หนัก อ่า ว้าพี่น้องปูวินพี่น้อง นี่เห็นไหม อ่า อ่ะ จับ ระวังได้มันหนีบมือมึงเนี่ย
ตักมันเขือบนะ เออ เออ
เขียดเขียดพี่น้อง จับ อืม เขียดหน่อยพี่น้อง ฮะ แกเกือม นี่มาจับมันยังอยู่ โอ้ พี่น้อง ปูปูพี่น้อง ปลาปูตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ฮะ ปลาบ่แม่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ปูตะละ
โอ้ ปูใหญ่เลยปูใหญ่เลยบังแม่ อ่า ยัง
โอ้ตะปูตะปูตะปู
จับแม่
โอ้ยสาย อ๋อ มาหรือยัง โอ้ยคู
โอ้ น้ำมันแหละ
เดือนแล้วก็สองเดือนนี่เนี่ย
เอ้ย นี่เจ้าเอะพี่น้องเอ้ย เห็นวะ
คือวัน
ใส่น้ำใหม่ยิงปลาพี่น้องเอ้ย ได้วะ แน่
โอ้ได้
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อ้าวมา
อืม
ไอ้คือมาคือแบบ เริ่มแกะแล้วคือวันเนี่ยเอง
อ่ะ
ที่เยี่ยมเด็ก วิ่งหลังเราไปเลย ใส่ตรงนอก
อืม อ่ะ ใส่
โอ้
เลือก
เรียบร้อยครับพี่น้อง
อืม อืม ได้แล้ว อ่ะ ว้าพี่น้อง ความลายพี่น้อง ว้า ตาจับเลยเต้า ไปไปไปนี่ สวยพี่น้องเบิ่งก่อน
อ่าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง
คุณ
คุณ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 
เอ๊ะ
สามตัวสาม
จับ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 เกลือ
นี่นั่นเลยนั่น
จับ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 สวยพี่น้องเบิ่งก่อน
อืม
มาไหม กล่องนี่มันบุกโฟกัสได้ยัง
เอ๊ะมัน
จับจับจับ
เล่นมาแล้ว
โซ่โซ่
โอ้เป็นไง
เฮ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้
จับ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 
หลาย พี่น้องเอ๋ย
อืม พุ่น
คุณ เยี่ยมเพิ่งรู้สึก ตายแล้วด้วย
โอ้ยโอ้ยมันเข้าน้ำจับจับจับเกลือม ได้ปะ
เลย
อืม
โอ้ยมีลายเนาะ
นี่นี่นี่ เกลือมจับเกลือม เห็นปะ เออ
พี่น้องพี่น้องมาขึ้นส่งอีพี่น้อง
พุ่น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 ตัวนึง อ่าสองตัวสองตัว
สามตัวสามตัว
สองตัวสองตัวเกลือม
ตัว
จับเกลือม
จับจับ
ตาผาตาผาไทยครับ จับจับจับ นี่ นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
จับได้ได้
นี
โอ่
สวย้พี่น้องเพิ่งก่อน
โอ้
นี่เบิ่งไหมพี่น้องอ่า
ปาดมือนี่นะ
คางคกเด้อนี่นะ เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ เฮ้ยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ อ๋อ ลอยน้ำแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เกือบ
นี่ โอ้ยเสียดายเนาะ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ว้า เกือบบ่ได้พี่น้องไง เดินไปผ่านไปมา สิครับ ไปจับพุ่นนะตา จับ เฮ้ยมาได้ อืมเห็นป่ะ มีอีกบ่แถวนี้นะ พี่น้องเคยกินบ่ตัวนี้นะ เคยกินบ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่
คือกันเลย
<laughs> กบกบพี่น้องเอ้ยกบมืดเด้อ กบมืดแน่เบิ่งไหม เขียดหรือกบว่ะเบิ่งไหม ฮะ จับแน่นๆเลย
แข็ง
กบหมื่นบ่ เอา ใส่เลย อืมเรียบร้อย ไป นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตรงเงียดจับเลย อืมเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ไปทางนี้ก่อน โอ้ เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ อืม พุ่น อ่า ไอ้บ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ว้ายุม ว้า นี่พี่น้อง เห็นบ่
ยังมีรับปี
จับจับเกิม อ่าสวยพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ โอ้ยออก จับไป บักฮามึงเอ้ย จับบ่ได้ต้องโดน จังหวะนี้นี่
ค่ะ
ว้าตัวใหญ่เลยพี่น้องอ่ะ ว้า ตัวใหญ่เลยบ่แม่ โอ้แตกหมด ไป เรียบร้อยพี่น้องบ่แม่ อ๋อ ตัวใหญ่เลยอ่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
จับแน่นๆเด้
ยัง
อย่าให้มันหลุดเด้
ยัง ยัง
จับ เรียบร้อย ไปนี่มันเอาถึงเลยนะ ไป จับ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 เต้า นี่เห็นป่ะ
เป็นไหมเป็นไหม
จับ เรียบร้อย
อีกแล้ว หนักเป็นเยอะตรงนี้
โอ้ไม่ตัว
จับ
โอ้
หุ่นหุ่น อะไรอะไร เฮ้ย
ลาดเต็มเลย
เฮ้ยมา
ตา
นี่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 สองตัวสองตัว นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่
หนักเต็มตรงนี้
โอ้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย
จับ
จับพึ่งจับพึ่ง
จับ
โอ้มือนี้ถือว่ามานเด้อมือนี้นะ พี่น้อง ไปไต่มือนี้ถือว่ามานเด้อมือนี้นะ ค่อนข้างจะมีหลายนี่นี่ตัวนี้ตัว คุบ
แน่
จับนี่
ก็แยะ
เรียบร้อย
นี่เลย
จับตะหนวงตามฝากนะจับแล้ว
นี่
อืม
ลุกเลยนะ ตังคือจะไหนกดเลื่อนแรง
อืม
โอ้มือพี่น้อง
อ๋อ
อืม
มือนี่นะ
โอ้มาเนาะพี่น้องมันนี่
ฮะ สองแต้ม
ไม่ขัดรถสามสิบตัว
ทับตรงนี่นักละ
นักละสามสิบมือเอ้ย
ทำดาวทับตรงนี้
เนี่ยเบิ่งแม่ผลงานวันนี้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่ อีหยังนี่นะ โตอีหยังเบิ่งแม่ โอ้โห มามันขี้ลังกันพี่หน่อย อ่าได้แต่ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
หมดได้
นั่นออกแล้ว นี่ ประมาณ สามสิบตัวเด้อ อ่า อายๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม
แกงคือกู
อยู่ไง เขียดทั้งเขียดทั้งกบอยู่นี่หมด อ่าจบคลิปสมีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นับเรียนรับหนักผามวย
นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามส่องบ่าวจอบมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาให้มันออกเลยมันออก
โอ้นี่นี่ คุณเกลือ
อืม